ก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ จวนจะเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ ก็ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ หนาวเย็นเลยแหละ เหมือนจะ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว เพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะครับ แล้วก็ ถึงขั้นต้องก่อกองไฟผิงนะครับ แล้วก็ผมก็เลย นั่งทำนี่แหละ พอก่อกองไฟเสร็จก็เลย นั่งผิงไฟเล่น แล้วก็ทำอุปกรณ์ใส่ปลาไหลเนาะ เพิ่มเติม อ่ะแดดออกแล้วก็อบอุ่นขึ้นมาหน่อย ลมแรงนะครับ ลมหนาวเย็นเลยแหละวันนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู ต้นไม้อีกสักห้าชนิดนะครับ อ่า เป็นต้นไม้ที่ ค่อนข้างจะทนน้ำท่วมแบบชื้นแฉะได้นะครับ ก็อาจจะมีหลายคนเนาะปลูกต้นไม้ไป หรือว่าเพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้ก็อาจจะยังไม่รู้ว่า มันมีบางชนิดที่ ทนน้ำแฉะๆอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับท่วมขังนานนะครับ อาจจะชื้นแฉะสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทนได้ แล้วก็เป็นที่ลุ่มอย่างเงี้ย อ่า เราไปปลูกอย่างต้นพยุงใส่ต้นสักใส่ต้นแดงต้นประดู่นี่ก็จะ ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ถ้าเรามีพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างนี้นะครับ ก็ไปปลูกไม้ที่ผมจะพาไปดูนี่แหละ สักห้าชนิดแล้วกัน จะพาไปดูนะครับ ลมสิครับ แรงมาก โอ้ยจะเข้าหนาวแล้ว บรรยากาศก่อกองไฟผิงเนาะ โอ้ อ่ะตรงนี้นะครับเป็น ผืนนาเก่านะครับ ก็คือผมไม่ได้ทำไม่ทำนาเนาะตรงนี้เพราะว่า วางแผนไว้แล้วว่าอนาคตนี่ก็คง ต้นไม้ก็คงจะบัง บังแสงแดดหมดแล้วเนาะเพราะว่า ต้นไม้มันปลูกทิศตะวันตกเนาะ ก็เลยต้องเสียสละทุ่งนาผืนนี้ อ่าตรงนี้นะครับ ดินค่อนข้างแฉะเลยนะครับดูนะฮะเนี่ย คือที่มันแฉะนี่เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มเนาะเป็นพื้นนาแล้วก็น้ำผมระบายออกจากบ่อตรงนี้นะครับ บ่อเลี้ยงปลาตรงนี้มันระบายมาแล้วก็ไหลลงนาตรงนี้เลย มันก็แฉะอย่างนี้มาเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวตรงนี้มันแฉะกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าน้ำท่วมขังเยอะเกินไปมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่ตรงนี้ค่อนข้าง ท่วมขังเลยแหละ ดูสิครับน้ำแฉะเลย สภาพนี้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยเกือบเกือบเดือนแล้วแต่ว่าต้นไม้ก็ยังพอ ยังพอสู้สู้น้ำได้ อ่ะต้นแรกเนาะชนิดแรกเลยก็ อย่างที่ทราบๆกันดีนะครับยางนา ยางนา มันทนพื้นที่ลุ่มได้ พื้นที่ชุ่มๆอย่างเงี้ยก็สู้ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็มีบางต้นนะครับ ที่มันชื้นแฉะเกินไปมันลำต้นมันก็เอ็นเอียงอะเนาะ อย่างต้นนี้นะครับเนี่ย มันก็ เอ็นเอียงไป แต่ว่าพอ ตัดยงตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ มันโดนโดนหญ้าหญ้าขนท่วมด้วยแหละ โดนหญ้าไอ้ตัวเนี้ยรัดด้วย ทำให้มันเอ็นแล้วก็ แต่มันก็แตกกิ่งใหม่นะครับ ขึ้นมาแตกลำต้นใหม่เดี๋ยวผมก็ปล่อยเลย ปล่อยตามธรรมชาติเลย มาชนิดที่สองนะครับ ก็พอสู้กับน้ำท่วมขังอย่างนี้ได้บ้าง ชนิดที่สองนะครับ ที่โตในที่ลุ่มได้ก็เป็นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนอ่าต้นนี้ได้ได้ใช้ได้เหมือนกัน ต้นตะเคียนชนิดที่สองเนาะ แต่ว่าถ้าน้ำท่วมขังนานๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในบางโซนของผมมันก็ไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ที่ท่วมขังนานๆแต่พอ ถ้าเป็นท่วมขังบ้างปะปลายบ้างอย่างเงี้ยก็พอได้พอได้ พอสู้น้ำชื้นๆแฉะๆอย่างนี้ได้ โอ้ดูลมเถอะ แรงมากเลย อ้าวมาดูชนิดที่สามกันบ้าง ชนิดที่สามนะครับ นี่เลยนะครับ <laughs> เป็น signature ของที่นี่เลยนะครับคือ ตรงไหนเป็นที่ลุ่มๆเลยผมอัดตัวนี้ลงไปอ่ะรอดตายทั้งนั้นนะฮะโตดีด้วยเป็น ไม้มะเดื่อนะครับตัวนี้เป็นมะเดื่ออุทุมพรเนาะชนิดที่สามมะเดื่ออุทุมพร มะเดื่ออุทุมพรแล้วก็มาดูชนิดที่สี่กันนะครับ เป็นไม้ อ่าไม้ต่างประเทศนี่แหละ <laughs> มะฮอกกานีนะครับ อยู่โซนด้านนู้น ชื้นแฉะกว่านี้นะครับเขาโตดีนะครับโตได้มะฮอกกานีโตได้ มะฮอกกานีชนิดที่สี่ อ่ะผมแถมเป็นหกชนิดเลยแล้วกันวันนี้ อ่ะชนิดที่ห้าเป็นสแกนานะครับอันนี้ทนได้ ทนน้ำท่วม ชื้นแฉะอย่างนี้ได้ สแกนา มาดูชนิดที่หกเลยแล้วกันเนาะ ที่หกนี่ก็ อ่ะต้นนี้แหละโตดี มีต้นโตๆอยู่ฝั่งนู้นเยอะเลยนะครับที่ปลูกไปพื้นที่ชื้นแฉะเป็นสมอพิเภกนะครับ บ้านผมเรียกบักแหนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผลไม้ป่าด้วย อ่ะดูนี่ครับ เนี่ยต้นสแกนาเนี่ยเขาทนนะครับเนี่ย เขาชอบที่ลุ่มๆอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้ สแกนาอันนี้ก็มะแหนนะครับ มะแหนแหน สมอพิเภกโซนนู้นโตๆเต็มเลยนะปลูกปีที่แล้วโซนนั้น รอด พื้นที่ชุ่มๆอย่างนี้เขารอดได้ ไอ้ตัวนี้ไม่รอดนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้ตายแล้วเนี่ย มะดูกมะดูกเนี่ยไม่สู้นะครับไม่สู้น้ำท่วมอย่างนี้ เน่า อ่ะแต่พวกเห็นไหมฮะมะฮอกกานีอย่างนี้ได้สู้ได้ ต้นมะเดื่ออย่างนี้ได้ตะเคียนโตนะครับยางนา โตโตโตได้นี่ยางนาโตได้ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ เผื่อเผื่อสถานที่ท่านใดสวนท่านใดมีพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างนี้เนาะ อ่าเราไปปลูกไม้อย่างอื่นไม่ค่อยได้ก็พิจารณาไม้พวกนี้ดูเอาไปเสริมๆได้ <coughs> อ่ะโอเคครับ